เปิดลิสต์ดาราสาวที่ถูกกล่าวหาว่าหยิ่ง มาที่คนแรกที่โดนกระแสหน้าตาหยิ่งไม่รับแขกมาหมาดๆสำหรับพิงกี้สาวิกาชัยเดชเมื่ออยู่ดีๆก็เจอกับดราม่าหลังมีชาวเน็ตถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่เจ้าตัวเดินทางออกจากสนามบินและนำมาโพสต์ผ่านช่องทางโซเชียลพร้อมกับแคปชั่นยินดีต้อนรับสู่นราธิวาสแต่เหมือนคุณเขาไม่ยินดีเลยหน้าแบบจุดๆคุณเขาคงเหนื่อยละมั้ง #พิงกี้ซึ่งก่อให้เกิดกระแสพิพากษ์วิจารณ์อย่างล้นหลามพร้อมกับมีการตั้งคำถามนะคะว่าจริงๆแล้วสถานการณ์ดังกล่าวเป็นอย่างไรกันแน่กระทั่งล่าสุดด้านพิงกี้สาวิกาที่ได้ทราบถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้นก็ได้ใช้ Account TikTok ของตัวเองเขียนคอมเมนต์ตอบกลับชาวเน็ตเจ้าของโพสต์ด้วยการชี้แจงว่าสวัสดีค่ะเรารีบนะเราปวดฉี่มากเราอั้นฉี่ขอโทษนะคะที่ไม่ได้ทักทายโดยมีแฟนๆร่วมเป็นกำลังใจให้กับเจ้าตัวอย่างต่อเนื่องก่อนที่เจ้าของโพสต์ดังกล่าวจะออกมาขอโทษนางเอกสาวอย่างเป็นทางการรวมถึงกลุ่มแฟนคลับของพิงกี้สาวิกาที่รู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วยเราก็ต้องขอโทษพี่กี้และแฟนคลับพี่กี้ทุกๆคนด้วยนะคะเราไม่ค่อยได้ติดตามพี่กี้ก็เลยไม่รู้ว่าพี่กี้เป็นคนยังไงแต่หลังจากที่ได้เจอพี่กี้เมื่อคืนเราก็ต้องกดติดตามพี่กี้ทุกช่องทางเลยค่ะหลงรักความน่ารักของพี่กี้ #ไม่โกรธเรานะคะเราขอโทษ มาต่อกันที่นักแสดงสาวอีกคนสำหรับโมมนชนกที่โดนข้อหาหน้าดุหน้าเบี่ยงมาตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆค่ะอาจจะเป็นเพราะสาวโมเป็นคนที่หน้านิ่งๆก็เลยดูหยิ่งๆไปนะคะสาวโมเป็นสาวค่อนข้างติดๆและแถมมีไลฟ์สไตล์ที่ชิคๆชอบไปร้านกาแฟชอบท่องเที่ยวแล้วก็ชอบถ่ายรูปค่ะอาจจะเป็นสาวที่มีโลกส่วนตัวสูงชอบอยู่กับตัวเองแต่จริงๆแล้วสาวโมเป็นคนง่ายๆและก็ยิ้มเก่งเอามากๆเลยค่ะรู้แบบนี้แล้วเจอสาวโมที่ไหนเข้าไปทักสาวโมได้เลยนะคะ ถัดมาที่สาววาวาณิชชาค่ะที่ก่อนหน้านี้โดนกระแสข่าวแรงมากๆถึงขั้นเรียงเป็นข้อๆเลยว่าเธอได้ก่อวีรกรรมอะไรเอาไว้บ้างค่ะไม่ว่าจะเป็นการไม่รับผิดชอบต่องานไม่ท่องบทติดโทรศัพท์ไม่มีสัมมาคารวะเอาชื่อคนอื่นไปยืมเสื้อแล้วไม่คืนเรื่องเยอะในกองมากองสายไม่ตรงต่อเวลาเข้ากับนักแสดงคนอื่นไม่ได้รวมทั้งดูถูกนักแสดงตัวประกอบแม่บ้านคนขับรถและอีกมากมายจนผู้จัดละครอย่างคุณตู่ปิยวดีสั่งปลดฟ้าผ่าในเวลานั้นทันทีพร้อมแฉพฤติกรรมสุดทนอีกเพียบแต่ทุกวันนี้นะคะดูเหมือนเจ้าตัวจะลดความแรงของตัวเองลงไปเยอะเห็นได้จากการไปช่วยเหลือสังคมหรือยังมีงานละครออกมาอีกต่อเนื่องนะคะ มาปิดท้ายกันที่นักแสดงสาวมากความสามารถอีกคนสำหรับแมทภีรนีย์ที่ขึ้นแท่นเป็นสาวหน้าดุมาก ก็เลยมักจะมีข่าวเวียงเวียงวินวีนของเธออยู่เสมอค่ะ จะมีคนตั้งกระทู้ถามกันเลยนะคะว่าทำไมเป็นนางเอกจอมหยิ่งไม่ยอมทักทายแฟนคลับ แถมยังโดนแฉอีกว่าทำตัวเรื่องมากสุดๆในวงการ ซึ่งสาวแมทเคยออกมาเคลียร์ประเด็นดังกล่าว พยายามจะเข้าหาทุกคน แต่เหมือนเพราะนิสัยเรา แต่ปกติเป็นคนนิ่งๆ เวลาอยู่เฉยๆหน้าจะนิ่ง ปากก็จะคว่ำจนทำให้ดูเหมือนหยิ่งเข้าถึงยาก แต่จริงๆแล้วหากใครรู้จักตัวจริงของเธอ จะรู้เลยว่าเธอเป็นคนง่ายๆ ไม่มีอะไรเลย แถมความรักกับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ตอนนี้ก็กำลังไปได้ด้วยดีจนหลายๆ คนลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักที